ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับ เรามาต่อกันที่คลิปที่2นะครับในบรรยากาศ CBT เซิร์ฟไทยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆเล่นครั้งที่ 2 หรือวันที่ 2 เข้ามามันก็จะได้เจอหน้านี้นั่นคือหน้าของรางวัล 7 วัน ตรงนี้สำคัญมาก แต่ว่า OBT มันก็เหมือนกันครับมันก็ 7-8 วันนี้ก็จะได้ของ อันนี้คือในวันที่ 2 นี้ผมจะได้คัมภีร์หนึ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับเกมนี้นั่นคือคัมภีร์บินครับมาเรามาเช็คชื่อเดี๋ยวผมจะใส่คัมภีร์บินแล้วก็บินให้เพื่อนๆดูกันแล้วก็ส่วนตรงนี้ผมอธิบายไปแล้วเพื่อนๆต้องไปทำกิจกรรมของ garena นะครับเพื่อที่จะได้พวก flare ถาวรตอนเปิด OBT นะครับก็เป็น flare limited จริงๆนะครับสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าอีกนานกว่ามันจะเปิดดังนั้นใครที่ทำกิจกรรมช่วง CBT ก็จะได้ใส่ flare นี้ก่อนแต่ก็จะมีบางคนชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสำคัญจริงๆสำหรับ flare นี้เดี๋ยวผมจะบินให้เพื่อนๆดูนะวิ่งไปก่อนกระโดดแล้วก็นี่ครับนี่คือเมื่อกี้ผมใส่นะพอใส่ปุ๊บผมจะทำแบบนี้ได้ครับนี่ ยาวเห็นไหม บบ กดได้รัวๆครับมันจะบินแบบสุด map ไปไกลสุดเลยคือไม่ต้องขี่ม้าเลยม้านี่ไม่มีความจำเป็นแล้วถ้ามี skill บินคือบินไปเลยจะง่ายกว่าผมว่าม้านี่ก็แล้วแต่นะบางคนอาจจะขี่ชมบรรยากาศแต่ว่าถ้าใครต้องการเร็วๆคือกด skill บินครับจะบินไปถึงเป้าหมายได้เร็วมากๆอะไรประมาณนี้ก็เวลาที่เพื่อนๆเข้าเล่นสิ่งสำคัญที่ต้องแบบทำก่อนหรือว่าแบบ ให้ความสนใจก่อนก็คือจุดสีแดงๆครับเพื่อนๆก็กดไปเลยอะไรที่เป็นสีแดงๆเพื่อนๆกดไปดูกดไปอ่านแค่นั้นครับเนี่ยทำของคู่หูอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็กดไปมันจะแจกให้สุ่มคู่หูฟรีแบบทุกๆวันวันละ1ครั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดฟรีนะในครั้งนี้ฟรีมันจะไม่นับใบนะผม นี่ผมก็สุ่มไปเดี๋ยวผมจะสุ่มทีละ5ดีกว่าทีละ5ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะออกแบบออกดีกว่าเดี๋ยวผมลองสุ่มไปปุ๊บ อันนี้ไม่มีสีทองแน่นอนแต่ว่าก็มี NPC ที่เป็นตัวออกมาไม่ใช่เป็นเศษก็สำคัญเหมือนกันก็เอาไปอีกรอบ ไม่มีสีทองดูง่ายๆถ้ามีสีทองมันจะแบบระเบิดอีกแบบนึงบุ้มประมาณนี้เลย แต่ก็ขอให้ได้มี NPC แบบนี้ก็ดีครับยิ่งมีเป็นตัวแบบนี้มันเอาไปอัพต่อกันได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมอัพให้ดูก็คือเนี่ยมันจะอัพต่อกันได้ครับนี่เห็นไหมคือเราได้ตัวซ้ำไม่เป็นไรครับมันจะทำให้เราอัพพลังได้แบบสูงขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกไอ NPC ตรงเนี้ยผมบอกแล้วว่าตอน Open Beta นะ ใครมีแบบทุนทรัพย์นะยัด NPC ตรงนี้คือพลังกระโดดมากกระโดดไปไกลแบบตีแรงตีสุดตีแบบว่าโอ้โหคือแบบ ไม่กี่ combo แบบเพื่อนลงไปกินดินได้เลยนะคือแบบว่าตรงนี้คือมันทำให้แบบพลังกระโดดมากจะได้ทั้ง PVP และ PVE นะเพราะว่าเหมือนมันจะเสริมพลังหมดทั้ง2แบบนะตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่เขาเรียกว่าสายเติมให้ความสนใจมากก็คือกดยังไงก็ได้ให้ตัวทองอะไรแบบนี้จะได้โหดเร็วโหดก่อนอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็อัพ NPC คู่หูครับเพื่อนๆก็น่าจะทำเป็นเพราะว่า ภาษาไทยแล้วอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือยาวๆไปเลยกดอัพยาวๆไปเลยประมาณนี้มาเดี๋ยวผมไปลงดันให้ดูแล้วกันผมเวล35ก็ดันแรกน่าจะมีคนแหละเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดลง dungeon ดันแรกเนี่ยนี่ผมดองดันนะครับคือ สมมุติเกมเนี้ยเราไม่เล่น 3 วันอ่ะดันมันจะถูกดองครับพอเรามาเล่นเราก็จะได้แบบรอบดันไปลงแบบให้มันแบบครบของอะไรแบบนี้ก็คือมันให้โอกาสเราแบบ3วันไม่ออนนี่ก็คือยังได้ของนะแต่ว่าถ้าเกิน 3-4 วันหรือเป็นอาทิตย์แสดงว่าคุณน่าจะแบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วหรืออะไรแบบนี้ของมันก็จะไม่ได้มันจะได้แค่3วันประมาณนี้แต่ว่าพอเล่นไปนานๆมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแจกนู่นแจกนี่อยู่นะเนี่ยกดปุ๊บไปเลยลงดัน คือเร็วมากถือว่าเร็วมากนะ คือถ้าเซิร์ฟล้างมันจะไม่เป็นแบบนี้ครับอันนี้เซิร์ฟน่าจะไม่ล้างมีคนเล่นอยู่ครับ
此处便是龙首山，江南绿林之首，务必小心谨慎。
แต่ผมจะกด
你是谁啊？
skill
来找我们庄主吗？
ทวนให้ดูครับผมไปเรียนรู้มาแล้วว่าทวนกดยังไงถึงจะโหดนี่
有消息说，辽人有一。
走着瞧。
มาถึงก็บัม skill นี้ก่อนครับซอย ขอดูเลเวลเพื่อนก่อนโอ้โหเพื่อนไป 4-6 มาแล้วเหมือนผมเป็นเด็กน้อยอ่ะเนี่ย คือผมเป็นเด็กน้อยอยู่คนเดียวอันนี้ skill takedown ครับ skill แบบฆ่าเลยงัดปุ๊บแล้วก็แทงลงมา takedown อะไรประมาณนี้
竟敢闯庄，真是自寻死路！
นี่พุ่งเข้าไป คือทวนอ่ะทุก skill แบบ1 2 3ตรงเนี้ยกดปุ๊บมันต้องมาต่อด้วย skill นี้ครับมันจะทำให้ทวนแบบ OP มากนะ ประมาณนี้ครับคือมันต้องมี skill ฆ่าครับเนี่ยบุ้ม ประมาณนี้ ทุก skill แบบทุก skill หลัก2 3 4 เนี่ยต้องกด
心魔淬炼。
skill ธรรมดาต่อเพื่อนๆจะสังเกตนะดูสมมติผมกด skill นะปุ่ม skill นี้มันจะเปลี่ยนไปแป๊บนึงเห็นไหมจริงๆถ้าอยู่ในลานซ้อมเพื่อนๆจะเห็นภาพชัดคือมันเป็น
那
combo ของทวนนะครับที่เราต้องเข้าใจนะ
我教几招吧。
จริงๆเขาไม่ได้เอาเซตนี้ลงดันด้วยนะทวนถ้า ในตี้ไม่มีแท้งอ่ะทวนต้องเปลี่ยนเป็นเซตลงดันนะครับแต่ว่าอันนี้เหมือนดันมันจะง่ายไปแล้วก็เลยไม่จำเป็นครับแต่ว่าถ้าลงดันแล้วมันมีอาชีพแท้งซ้ำกันเนี่ยคนหนึงจะต้องเป็นสาย
可
PVE ก็ได้นะเอ้ยคนหนึงจะต้องเป็นสาย PVP ก็ได้ครับอีกคนหนึงเป็น
痛快，
PVE ประมาณนี้
老夫当不住，
มันจะได้ไม่แบบซ้ำตำแหน่งกันเยอะไปเพราะว่าคนที่เหลือจะได้ไปแบบทำ
看着将。
damage ให้จบดันเร็วอะไรประมาณนี้ครับ บุ้มเห็นไหมคือเดี๋ยวผมเข้าไปในห้องซ้อมให้เพื่อนดูเพื่อนๆจะเห็นความต่างของ skill แล้วก็จะ combo ได้ถูกครับจะเข้าใจได้ง่ายบางคนอ่าน skill อาจจะไม่เข้าใจนี้แบบ ผมเข้าใจได้เพราะว่า
你们可知龙首山在江南的威名？
มันต้องแบบเรียนรู้สักพักนึงครับแต่บางคนหัวไวอ่านปุ๊บเข้าใจ skill เลยอันนี้ก็ดีครับนี่ takedown บุ้ม
别上了。
有消息说，
รุนแรงรุนแรงใช้คำว่ารุนแรงหนักแน่นอะไรประมาณนี้
辽人有意拉拢中原绿林，龙首山乃绿林领袖，
เร็วกันจริงๆพวกนี้
故而我们来此请求相助。
รีบไปไหนเนี่ย <laughs> คือแบบ
不管缘由如何，
น่าจะทำกิจกรรมของ Garena แล้วแบบว่ารีบจบดันภายในไม่เกิน5นาทีเลยเนี่ยรีบกันมาเนี่ยปุ่มแล้วก็กดปุ่ม
你们擅闯山庄，打伤
英公子，
เวลผมขึ้นเลยนะคือแบบ
我们真的不是。
มีคนมาแบกขึ้นเร็วมากเนี่ยปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างคือต้องเล่นไปสัก 2-3 วันก่อนนะครับคอนเทนต์ต่างๆมันก็จะปลดล็อกอะไรประมาณนี้
少废话，我是殷庄主，不是殷国。
บุ้มไอ้ skill แรกมันจะไม่ต้องต่อเนี่ยครับแต่ว่า skill เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยแทงแล้วก็ต่อใช่ไหมคือมันจะแทงแบบรุนแรงกว่าเดิมดูนะปุ๊บแล้วก็เห็นไหมมันให้ต่อตุ้มมันจะฟาดระเบิด เดี๋ยวผมเข้าไปในลานซ้อมเพื่อๆจะเห็นว่า skill มันจะบอกเลยว่าต้องทำแบบนี้แบบนั้นนี่ถ้าไม่ตายอบบบบบบงัดแล้วก็ บุ้ม โอ้โหแม่งคือเขาดีดผมล้มหัวทิ่มเลยนะหัวขมำ
退下吧。
有点意思，
เลยเมื่อกี้ ได้ของใส่ครับ
不愧是八荒后起之秀。
พลัง 4,000 เขาไปเป็นหมื่นแล้วผมบอกให้คือพวกนี้น่าจะแบบเล่นทุกวันเนี่ยไปเป็นหมื่นแล้ว
不打了，我带你们去见我爹。
เนี่ย คืออันนี้แบบเคลียร์ดันแบบง่ายๆ auto ก็ได้นะพอเวลาเพื่อนพลังเกินดันมันจะ auto ได้นะ ปุ่ม ปุ่มยัดปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ปุ่มท่าหนึ่งปุ่มมันกระโดดฟาดนะครับ คือถ้าเราไม่กดท่านี้จบอ่ะภายในประมาณ2วิอ่ะมันจะเสีย skill ไปครับอันนี้สำคัญมาก
当年七王乱
ปุ่ม
何
บล็อกก่อนท่าขั้นสูงปุ๊บปุ๊บซอยป๊อปป๊อปป๊อปแล้วก็ปุ๊บ
多年多
โอ้โหตัวหนังสือบังไม่เห็นท่าสวยๆคือจะไม่เห็นผมบล็อกเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกดันมันง่ายครับมันไม่ต้องการความซับซ้อนอะไรขนาดนั้นคือตีรัวๆเนี่ยก็จะตายแล้วเนี่ยบอสแบบ
路，再不是。
ไม่ได้เห็นจังหวะอะไรเลยอะปุ่มอันนี้ก็กดไปฮะแล้วแต่ใครอยากได้อะไรแล้วก็ไลค์เพื่อนหน่อยฮะเพื่อนเขาเล่นดีแล้วก็กดไลค์ตรงนี้ก็คือ
我等虽为陆民，但也知家国大义。
ใครชอบใครก็ add กันไปนะ add กันไปจะได้เป็นเพื่อนกันจะได้แบบชวนกันมาลงอีกอะไรประมาณนี้
少侠放心，老夫定会嘱咐信娘，好生约束。
อ่ะกดไปใ
多谢七
多谢
ส่ทวน
爷高义。
七爷高义。
ตัวเสียเก้าอี้มาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูลานซ้อมเพื่อนๆจะได้เห็นว่า skill ทวนเนี่ยมันไม่ได้เล่นยากครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเพื่อนๆก็ไปที่วรยุทธ์ครับแล้วก็อันนี้อัพพรสวรรค์ก่อนอันนี้คือ passive skill ก็คือต้องเล่นไปประมาณเวลประมาณ55ทุกอย่างมันจะแบบปลดแบบครบไอ้แบบนี้คือจะรู้เลยว่าคลาสไหน skill ไหนมันแน่นมันหนักหรือว่ามันมีชิงไหวชิงพริบกันทางไหนหรือว่าแบบแพ้ชนะกันทางไหนเพราะว่ามันปลด buff skill อะครบหมดแล้วคือ skill เนี่ยมันก็ปลดนะแต่มันจะมี buff skill ที่เวล55มันถึงจะปลดครบหมดครับอะไรประมาณนี้คือมันต้องเล่นไปแบบสักพักก่อนอะถึงจะรู้ว่าอ๋อ skill นี้มันแบบนี้อาชีพนี้มันอาจจะมาโหดตอนนี้ไม่ใช่ว่าเล่นวันแรกแล้วโอ้โหกระบี่กากทวนอย่างไก่อะไรอย่างนี้ก็คือต้องเล่นไปสักพักก่อนครับประมาณนี้จะได้แบบว่าเห็นเคล็ดลับวิชาสุดยอดแบบว่าการต่อสู้ที่มันชิงไหวชิงพริบแล้วก็เหนือชั้นจริงๆประมาณนี้นะอันนี้ไม่พูดถึงการเติมนะเพราะว่าเติมยังไงมันก็โหดกว่าแล้วอ่ะเดี๋ยวผมตีไม้ให้ดูก่อนเพราะว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ skill ได้ง่ายเนี่ยมันจะเขียนว่าทวนมังกรอ่ะเพื่อนๆคือง่ายๆมากเนี่ยสมมติเพื่อนๆผมกดนี้นะเห็นไหมทวนพิฆาตมังกรเห็นไหมมันจะเปลี่ยนทันทีแล้วผมต้องรีบกดภายใน2วิหรือ1วินะไม่งั้นมันจะกลับเป็นทวนมังกรครับอ่ะสมมติปุ้มเห็นไหมทวนพิฆาตมังกร อาชีพเนี่ยเขาเรียกว่าพฤติกรรมหรือว่ารูปแบบการกด skill มันจะเป็นอย่างนี้แต่สมมติเพื่อนไปเล่นกระบี่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ว่ากระบี่ต้องกดนี้แล้วก็จะมาแบบนี้นะไม่ใช่ครับคือกระบี่ก็จะมีรูปแบบของกระบี่ขลุ่ยก็จะมีรูปแบบของมันอะไรประมาณนี้อันนี้คือผมอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าแบบแต่ละอาชีพมันมีรูปแบบการแบบเขาเรียกว่าเลี้ยง combo หรือว่า relate skill อ่ะไม่เหมือนกันจริงๆเพื่อนๆต้องไปแบบเล่นหลายๆคลาสลองหลายๆแบบนะจะได้แบบรู้เขารู้เราเพราะว่ารู้เขารู้เรานี่จะสู้กันสนุกคือแบบประมาณว่าเนี่ยถ้าเขาแบบอย่างเงี้ยรู้เลยว่าอย่าตีตัวทองเลยถ้าเขาแบบอันนี้บล็อกอย่าตีก็อะไรประมาณนี้ก็คือมันจะได้แบบสู้กันสนุกครับมาเดี๋ยวผมไปสู้ bot โง่ๆให้ดูเพื่อนๆจะได้เห็นแบบบรรยากาศการสู้ bot เอากระบี่แล้วกันเพราะว่าเขากระบี่บอกว่าโหดเขาบอกว่ากระบี่โหดอะไรแบบนี้มา อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะครับมันก็ไม่ได้แบบว่ายุ่งยากเลยนะนี่บล็อกก่อนเลยตีเลยเขาตีตอนบล็อกครับผมก็ตีปุ่มเกาะเขาแตกนะนี่เขาแบบใช้ท่าแบบว่าหนีใหญ่เขาเรียกว่าหนีใหญ่อันนี้สมมุติผมพุ่งไปนะ เดี๋ยวนะปุ่มสมมติผมไม่กดนี้นะเดี๋ยวมันหายไปก็คือถ้าผมกดอ่ะเขาจะเกาะแตกแล้วครับเดี๋ยวผมท้าให้ดูใหม่รอแป๊บนึง เดี๋ยวผมบล็อกเลยด้วยแล้วเขาพุ่งมาผมจะบล็อก อันนี้ถ้าเขาไม่ตีตอนผมบล็อกอ่ะก็ไม่มีอะไรครับคือผมก็จะไม่ได้ skill ที่แบบสวนแล้วเกาะแตกอันนี้ผมหนีใหญ่ปุ่มเกาะเขาแตกเลยไหมเขาก็หนีเหมือนกันแต่อันนี้ผมเขาจี้จุดผมทำอะไรไม่ได้นะครับเมื่อกี้คือแบบเร็วมากผมเขาเปิดร่างใหญ่ผมก็ต้องเปิดร่างใหญ่ครับเพราะว่าต้องสู้กันก็คือร่างใหญ่มันต้องแบบร่างใหญ่ชนกันครับไม่งั้นเราเสียเปรียบปุ๊บนี่เขาหนีไปก่อนแล้ว นี่เดี๋ยวผมพุ่งไปแล้วก็ปุ้มเนี่ยนะแล้วก็ผมตีบ้มแตกแล้วก็งัดขึ้นแล้วก็ตีปัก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 คือผมเลี้ยง combo ของอาชีพนี้ไม่เป็นนะเอาตรงๆหนีใหญ่อ๋อไม่ทันละ อันนี้ยิงแล้วลด cooldown เพื่อนๆสังเกต cooldown ตรงนี้นะ มันจะลด cooldown หรือเปล่าต้องยิงให้ถูกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจจริงๆบล็อก ไม่ตีอะ ประมาณนี้เดี๋ยวรอพุ่งไปก็ได้มันจะเข้ามาตีแล้วรู้เลยว่าจะเข้ามาตีนะแบบนี้เอาท่านี้ก่อนนะปุ้ม ปุ้มแตกบั้มแตกงัด ปัก คือทวนอ่ะผมไม่รู้เขาเลี้ยง combo ยังไงเพราะว่า สมมตินี่งัดไปอ่ะถ้าเรามาต่อเนี่ยมันจะจบเลยมันจะงัดลงอาจจะต้องไปแบบตีอย่างอื่นก่อนหรือว่าใช้ไอ้นี้หรือว่าใช้ skill อื่นอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นกระบี่พองัดปุ๊บใช่ไหมมันก็จะแบบ ท่าเนี่ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก3จังหวะอะไรของมันอ่ะแต่ว่าทวนเหมือนจะไม่ใช่นะปุ๊บ แตกปุ๊บไม่แตกว่ะเมื่อกี้ผมกดพลาดผมต้องกดนี้ก่อนปุ๊บอันนี้เขาผมบล็อกก่อนแล้วกันตีมาผมตุ้มไหมมันจะซ้อนแตกแล้ว เร็วเร็วกระบี่เร็ว ปุ๊บ แล้วก็ บุ้มแล้วก็ท่านี้ปุ้มลด damage ตัวแล้วปุ้มเกาะแตกก็คือจังหวะแตกนะครับปุ้มปุ้มประมาณนี้ ผมจะบอกว่าถ้าใครอยากเล่นสนุกกดมันแล้วก็แบบเขาเรียกว่ากดกันสนุกจริงๆอ่ะต้องเรียนรู้ของพวกนี้เสร็จแล้วก็ไปสู้กับคนนะครับสู้กับบอทยังไงมันก็แบบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่มันง่ายครับมันประมาณว่า ยังไงเดี๋ยวเราก็ชนะมันตลอดครับอะไรแบบนี้แต่คนน่ะจังหวะรูปแบบมันไม่เหมือนกันครับคนมันจะแบบเขาเรียกว่าคิดแบบใหม่ไปทางนี้หรือไม่จะหยุด skill นี้อะไรประมาณนี้มันก็เลยจะไม่เหมือนกันนะตรงนี้ส่วนอย่างอื่นผมบอกเลยว่าเพื่อนๆเข้าใจง่ายอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆดูเลยคือเป็นภาษาไทยโอ้โหคือแบบเนี่ยจะอัพนี้ก็กดอัพทีละ5ไปเนี่ยเห็นไหม คือโหมดมันก็จะปลดเรื่อยๆครับเพื่อนๆก็จะสามารถเล่นคอนเทนต์ต่างๆของเกมได้เรื่อยๆเลยนะคือแบบ มีอะไรให้ทำเยอะขึ้นเรื่อยๆตามเวลที่เพื่อนๆแบบอัพไปหรือว่าเล่นไปหลายๆวันเนี่ยมันก็จะปลดล็อกไม่ใช่ว่ามันมาวันแรกแล้วทำได้ทุกอย่างไม่ใช่ครับเพราะว่ามันปลดล็อกตามเวลเกมนี้เพื่อแบบเขาเรียกว่ากันคนแบบขยันแบบนี้เพราะว่าถ้ามันปลดหมดก่อนนะมันจะมีคนแบบขยันเล่นทั้งวันทั้งคืนแบบโอ้โหเล่นไม่หลับไม่นอนซื้อกระทิงแดงมานั่งฟาร์มมาทำคอนเทนต์นี่คือแบบยาวเกินครับเขาก็เป็นห่วงสุขภาพเกมเมอร์อะไรนี่ก็ได้ปลดแล้วก็คือจบแล้วทำอะไรไม่ได้ก็ไปนอนเหอะอะไรประมาณนี้ก็วันใหม่ค่อยมาเล่นอะไรประมาณนี้ก็คือเขาออกแบบเกมมาให้แบบ fix เวลาแล้วก็แบบให้มีเวลาเล่นเกมจริงๆมีเวลาใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปไม่ให้แบบ เล่นกันทั้งวี่ทั้งวันอะไรแบบนี้แต่ว่าบางคนมันก็เล่นทั้งวี่ทั้งวันแหละมันก็หาเล่นจนได้ถ้าคนมันชอบหรือว่ามันไม่รู้จะทำอะไรมันก็จะเล่นทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละคือห้ามมันไม่ได้หรอกแต่ว่าคือระบบเกมก็ทำของระบบเกมให้มันเสร็จอะส่วนคนยังไงมันก็ห้ามไม่ได้ก็ปล่อยแม่งไปก็ให้มันเล่นไปครับแล้วแต่ชีวิตเขาเลยเพราะว่าบางคนอยู่ในเกมนี้แล้วมันสนุกมันแบบสนุกมันสู้กับเพื่อนมันอะไรประมาณนี้แล้วก็มีเนี่ยมือปราบอะไรด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆจะดูแชทมันจะมีแบบไปตีกันใน map มือปราบปล้นรถม้ากันตีกันเปิดแดงตีกันปักธง pvp โอ้โหเยอะมากมันเป็นเกมต่อสู้ครับให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆยุทธภพมันโหดร้ายก็คือใครอยากเขียนกฎเกณฑ์ยังไงก็ชนะกันมาเลยครับก็คือไปแย่งชิงกันครับเพราะว่าผู้ชนะจะเป็นผู้เขียนกฎเขียนเกณฑ์หรือว่าวางรากฐานอะไรประมาณนี้เพราะว่าสมัยก่อน ต้องบอกว่ากฎหมายมันไม่ค่อยมีมันเหมือนกับ บ้านป่าเมืองเถื่อนอะไรประมาณนี้คือใครไม่พอใจใครถ้ามีอำนาจมีบารมีก็ฆ่าทิ้งครับถึงคุณจะเป็นคนดีแค่ไหนโลกมันไม่ได้ยุติธรรมแล้วจริงๆนะปัจจุบันนี้ก็อาจจะยังไม่ยุติธรรมนะแต่สมัยก่อนมันเดือดกว่านี้ครับคืออะไรก็ฆ่าทิ้งกันครับก็คือเปิดแดงฆ่าเลยหรือว่าก็ฆ่านู่นฆ่านี่หรือว่ายึดอำนาจกันไปเลยคือมันโหดร้ายจริงๆแล้วก็หลังๆก็มีการพัฒนากันมาเรื่อยๆอะไรแบบนี้อันนี้คือคุยไปคุยมากลายเป็นเขาเรียกว่าคลิปประวัติศาสตร์
此处景色这里较长。
师妹，
ไม่เกี่ยวกับ Moonlight Blade เลยก็คือไม่ได้ประโยชน์เกี่ยวกับเกมนี้เลยแต่จริงๆผมอยากบอกว่ามันเป็นประมาณนี้แหละเพื่อนๆสามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าอินแบบไปรู้ประวัติศาสตร์ของแต่ละเรื่องหรือว่าเอามาเชื่อมโยงกันได้มันจะเล่นแล้วมีความแบบต่อเนื่องเชื่อมโยงในแบบเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้อ่ะนี่ผมจะวิ่งไปแล้วผมวิ่งเร็วกว่าพุ่งไปเลยอ่ะกดไม่ได้มันต้องมีศัตรูก่อนล่ะ
谷中 情况如天风流然而夸张，此事颇有隐情。少侠，随我来。有埋伏，
นี่ตีปั๊บ
有不用小心。
แล้วก็ อ้าวกดอะไรเนี่ยไปกดกระโดดแทนที่จะกดต่อสู้หล่อนแหละ ยิงครับอมไอ้ท่ายิงนี่ต้องเล็งดีๆนะเพราะว่าเล็งไม่ดีมันจะยิงว่าวครับ
居然是天风流的。
ตามแม่นางไปก่อนครับนี่วิ่ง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 ใช้ skill นี้มันจะพุ่งไปครับ พุ่งไม่ได้มันต้องมีเป้าหมายแสดงว่า นะตามไปก่อน แม่นางก็ไปเร็วเกินนี่พุ่งไปสิ อ่ะ นี่มันต้องมีเป้าหมาย
别以为天香女子好欺负。
ปุ๊บมาแล้วก็ปุ่ม ซอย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 แล้วก็งัดปอบมาแล้วก็ผมไม่รู้ว่าควรจะ combo ไงจริงๆเพราะว่าผมติดกระบี่ประมาณว่างัดแล้วมันก็ท่านี่ไงแต่ว่าควรพองัดแล้วพอท่านี้มันกดไม่ได้คือมันกดแล้วมันจะเป็น skill งัดลงมาเลยเพราะว่า3 skill นี้ของทวนมันต่อเนื่องกับ
大人有令，
skill เนี่ย
不得放任何人通过。
มันเลยรูปแบบการ combo ไม่เหมือนกันเนี่ยผมต้องทำอะไรผมต้องตีแบบนี้ก่อนไหมเนี่ยประมาณนี้มั้ยแล้วก็ค่อยงัดนี่ลงมา ประมาณเนี้ยคือผมต้องไปเรียนรู้ combo ของทวนใหม่เลยครับเพราะว่า
前方已无天风流众人踪迹，过去，冲过去。
เหมือนเล่นกระบี่มาอย่างเงี้ยบางคนอาจจะติดใช้ skill นี้ปุ๊บงัดแล้วก็มาต่อนี้ตึกตึก3จังหวะไหมแต่ทวนมันใช้ไม่ได้ไงมันต้องไปต่อ skill อื่นอย่างเช่น skill นี้หรือ skill ข้างล่างนี้สุดประมาณนี้ให้กระเด็นอะไรประมาณนี้
可算突围了。
คือรู้สึกว่าผมอาจจะต้องเล่นหลายอาชีพเพื่อดู combo อย่างเช่นหมัดเมาเนี่ยพอเวลามันเป็นภาษาไทยเนี่ยผมได้อ่าน skill แล้วก็แบบทำความเข้าใจได้แบบสนุกยิ่งขึ้นนะอย่างเช่นเนี่ยเป็นภาษาไทยรู้เลยว่าถ้ากด skill นี้แล้วต้องตามด้วย skill นี้ไอ้ทวนพิฆาตนี้ก็คืออันนี้แหละแต่แค่ว่ามันทำให้เห็นง่ายว่ามันชื่อทวนพิฆาตแต่ว่าจริงๆมันก็คือเอา skill นี้มาใส่ skill นี้ skill นี้จะกระพริบกระพริบก็คือเปลี่ยนเป็นทวนพิฆาตแล้วก็ต้องรีบกดอะไรประมาณนี้คือเราอ่านปุ๊บแล้วเราจะเข้าใจแล้วก็จะแบบทำ damage ทำ combo ได้ต่อเนื่องมากสมมติถ้าไม่เข้าใจอ่านแล้วก็ยังมีสนามซ้อมให้ไปลองกดดูก่อนว่ากดนี้แล้วก็ต้องไปกดนี้หรือไปกดนี้อะไรประมาณนี้ก็ อย่างที่บอกมีความหลากหลายมาก นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องการใส่คัมภีร์นะ เพราะมันจะมีคัมภีร์ว่าใส่เล่มไหนได้อะไรอีกที่มันลงลึกไปกว่านี้อีกนะครับ
一路多亏少侠相助。
แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือต้องปลดเวลก่อนต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนจะได้เห็นพวกคอนเทนต์แบบนี้อย่างเช่นใส่คัมภีร์อย่างเช่นบ้าน อย่างเช่น guild war อย่างเช่น buff guild อย่างเช่นโอ้โหอีกหลายอย่างเนี่ยผมกดให้ดูคือแบบยังมีล็อกบ้านยังมีพวกพ้องยังมีแบบ ไอ้นี้ก็ยังมีล็อก 2 3 4 นะแล้วก็แบบในคัมภีร์วรยุทธ์นี่ก็มีแบบล็อกอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับอย่างอัพ buff guild อย่างเงี้ยต้องมีกิลอยู่ครับอันนี้สำคัญบอกกันไว้ก่อนนะเพราะบางคนบอกว่าเล่นแบบไม่มีกิลได้ไหมแบบอยากอยู่คนเดียวเป็นคิริโตะในยุทธภพอะไรแบบนี้แต่ผมแนะนำนะว่าทางที่ดีควรมีกิลจะกิลสาย slow life guild PVP guild แบบฆ่าคนกิลแบบชิงอันดับยุทธภพอะไรก็ได้แต่ขอให้มีกิลเพราะเมื่อมีกิลแล้วก็มีคนอัพกิลเรื่อยๆครับเราสามารถที่จะอัพ buff พวกนี้ได้ buff พวกนี้สำคัญหมดครับเพราะมันจะทำให้คุณแบบอยู่ได้ในยุทธภพประมาณนี้ ถ้าไม่มี buff พวกนี้ก็จะอ่อนแอหน่อยก็จะโดนรังแกอะไรไปตามสไตล์หนังจีนเลยครับก็คือถ้าคุณเป็นพวกอ่อนแอก็จะโดนพวกแบบนิสัยไม่ดีรังแกครับคุณก็เลยแบบว่าต้องทำตัวหน่อยแล้วก็เรียนรู้ combo เรียนรู้ skill เบื้องต้นนะแต่ว่าถ้ามันสู้ไม่ไหวจริงๆอย่างเช่นเจอสุลต่านอย่างนี้เติมเป็นล้านเป็นแสนยังไงก็สู้ไม่ไหวครับก็ต้องยอมแพ้กันไปครับก็อาจจะไปยืนอยู่ใน safe zone แล้วก็ด่าเขาก็ได้เลยประมาณนี้ก็คือหาที่ระบายในรูปแบบต่างๆเพราะว่าอย่างที่บอกครับก็คือพลังมันต่างกันมากมันก็สู้กันไม่ได้ครับมันเป็นแบบ
这儿哪有什么天香弟子，
เขาเรียกธรรมชาติอะไรแบบนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เกมของเท่านะ
只有一位悠悠闲闲的樵夫在钓鱼。
มันอาจจะมีโหมดของเท่าอย่างเช่น Battle Royale หรือว่าบางโหมดที่คิดของไม่มากแต่ว่าส่วนใหญ่อะถ้า patch ยังไม่ไปไกลนะมันก็แบบมีของที่ต่างมากกว่าของเท่าเยอะอยู่ก็ประมาณ 70-30% อะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบว่าต้องทำของไปด้วยเพราะว่าจะเป็น slow life ไม่ทำของเลยไม่อะไรเลยมันก็อยู่ยากเพราะว่ามันเปิดแดงได้นะเกมนี้มันเป็นฟรี PK นะเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูแป๊บนึงเพื่อนๆกดตรงที่สันติเนี่ยเพื่อนๆจะเปิดแดงเปิดอะไรนะเปิดดีชั่วเปิดอิสระเงี้ยฆ่าคนจะฆ่ากิวฝั่งตรงข้ามหรือว่าฆ่าฝ่ายฆ่าคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามฆ่าคนที่อยู่กิวอาลีฆ่าคนมั่วไปหมดเลยคือฆ่าทุกคนเลยหรือว่าจะฆ่าคนที่มีค่าความชั่วเงี้ยมันเปิดได้จะไม่ฆ่าคนเลยสักคนก็ทำได้ครับก็เป็นโหมดสันตินะครับแต่ว่าก็อาจจะมีคนอื่นมาฆ่าท่านนะเพราะว่าถึงคุณจะสันติแต่คนอื่นเขาเปิดแดงสีแดงเนี่ยเขาก็ฆ่าได้อยู่ดีครับมันไม่สามารถที่จะมาว่าคุณสันติแล้วคนอื่นจะตีไม่ได้ครับเกมนี้มันเป็นฟรี PK เลยดังนั้นก็มีทางเดียวที่จะตีมันได้คือคุณอยู่ในบ้านคุณอยู่ในเมืองหรือว่าพื้นที่ที่มันห้ามตีอยู่ใน safe zone อะไรประมาณนี้ส่วนรายละเอียดตรงนี้ก็น่าจะกดตรงนี้อ่านดูครับว่าอะไรคืออะไรเพื่อนๆก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าโหมดแต่ละโหมดตรงนี้มันคืออะไรประมาณนี้จะได้เล่นสนุกขึ้นมันเป็นภาษาไทยหมดแล้วผมบอกให้ว่าข้อดีของมันคือมันเป็นภาษาไทยหมดแล้วโอ้โหคือเรียนรู้อ่านหรือถ้าไม่เข้าใจจริงๆไปโพสในกลุ่มเลยไปโพสในดิสไปโพสในไลน์ครับถามไปเลยแต่ผมบอกเลยว่าแม่งน่าจะเข้าใจแล้วแหละเพราะภาษาไทยแบบทุกจุดแล้วตอนนี้โอเคน่าจะเล่นสนุกขึ้นครับ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้อาจจะมีเดี๋ยวคลิปสุดท้ายหรือว่าคลิปแบบหลังๆหรือคลิปต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็คือเป็นลงดันยากลงโหมด PVP ลงโหมด War Guild อะไรแบบนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วแบบว่าลองลงดันให้ดูลองให้ดูบรรยากาศแบบเล่นไปสักพักเวล39เนี่ยเวล30กว่ามันเป็นยังไงอะไรนี้แล้วก็แชทโลกเกมนี้ก็เมาส์มอยกันไปเรื่อยเพื่อนๆก็ใครเป็นสายแบบสายเมาส์สายคุยอะไรก็มาคุยเล่นกับเพื่อนได้แต่ว่าเขาจะคุยกลับหรือเปล่านี้ก็ไม่รู้นะก็มันก็แล้วแต่นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วของสังคมก็ตามสบายครับเพราะมันอยู่ในเกมแล้วเพื่อนๆอยากทำอะไรทำได้ตามสบายเลยที่มันมีอยู่ในกฎของเกมในขอบเขตของเกมครับตามสบายนะครับโอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มาแบบเหมือนแบบไม่ได้สาระอะไรมากนะแต่ว่าอยากจะให้เห็นแบบเขาเรียกว่าบรรยากาศของเซิร์ฟไทยภาษาไทยแล้วก็การเล่นเล็กๆน้อยๆอะไรนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะไปเล่นแต่เซิร์ฟนอกนะภาษาเขาเรียกว่าเกาหลีภาษาจีนภาษาอะไรแบบนี้แต่พอเป็นภาษาไทยเนี่ยเข้าใจลึกซึ้งมากครับคือแบบเล่นได้ง่ายขึ้นอะไรก็แบบโอ้โหง่ายไปหมดประมาณนี้นี่คืออย่างที่บอกครับภาษาไทยยังไงก็แบบถ้าคนไทยนะแต่ว่าถ้าอ่านจีนได้หรืออะไรก็ว่าไปแต่ถ้าคนไทยนะ ที่สุดแล้วครับคือคอนเทนต์เกมน่าจะ 90% บวกแล้วใครจะ 100% หรือว่า 200% 300% ก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายเลยครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วกับฉาก cutscene สวยๆแบบล่องเรือไปกับเขาเรียกว่าแม่นางครับคนหนึ่งแม่นางชุดชมพูน่ารักที่สุดในยุทธภพอะไรประมาณนี้ เรือเหมือนจะแบบลอยๆนะเงามันจะวับวาบยังไงไม่รู้นะโอเคไปแล้วครับนี่ให้ดูก่อนไปนี่ มีตัวละครสิงครับ <laughs> ทะลุออกมา